ประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับอยู่ในระหว่างการยอมรับเหตุพิพาททะเลจีนใต้ในขณะที่อินโดนีเซียนะครับนายมาร์ตี้ นาทาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียรับบทบาทเป็นสื่อกลางหลังจากที่อาเซียนล้มเหลวที่จะบรรลุฉันทามติร่วมกันเกี่ยวกับปัญหาทะเลจีนใต้ในการประชุมที่กรุงพนมเปญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนาตาเลกาวากล่าวว่าแม้จะมีความเห็นเป็นไปในทางทิศทางตรงกันข้ามนะครับแต่อาเซียนก็ยังคงมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในขณะที่นายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเขาหวังที่จะประกาศแนวทางร่วมกันของอาเซียนในวันนี้นะครับระหว่างที่รอการรับรองจากรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนทุกคนครับ ความไม่ลงรอยกันในประเด็นของความขัดแย้งดินแดนระหว่างจีนกับอาเซียนนะครับทำให้อาเซียนทั้ง 10 ประเทศไม่สามารถออกแถลงการร่วมกันตามธรรมเนียมที่เป็นข้อสรุปของการประชุมในวันศุกร์ที่ผ่านมาได้นักการทูตหลายคนก็ระบุนะครับว่าจุดติดขัดสำคัญก็คือการปฏิเสธของเจ้าภาพของอาเซียนนะครับซึ่งก็คือกัมพูชาซึ่งเป็นพันธมิตรของจีนเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นสมาชิกของอาเซียนด้วยก็ปฏิเสธที่จะระบุเหตุการณ์ในทะเลจีนใต้ลงในแถลงการณ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็กระทบโดยตรงต่อคู่พิพาทอย่างฟิลิปปินส์นะครับเนื่องจากฟิลิปปินส์ต้องการอ้างถึงเหตุเผชิญหน้ากับจีนบริเวณเกาะปะการังสกาโบโรในทะเลจีนใต้นะครับเมื่อกัมพูชาไม่ระบุตรงนี้ลงไปในแถลงการณ์แล้วก็มีปัญหากับฟิลิปปินส์นะครับว่าทำไมถึงไม่ระบุเข้าไปนะครับในความไม่ลงรอยกันตรงนี้นะครับก็ได้ยกประเด็นคืบหน้าการร่างระเบียบปฏิบัตินะครับระหว่างอาเซียนและจีนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้หลังหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศในเวียดนามและฟิลิปปินส์เมื่อวันพุธนะครับนาตาเลกาวาก็บอกว่าได้กระตุ้นให้ชาติสมาชิกอาเซียนดำเนินการผลักดันระเบียบปฏิบัติดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงและต้องรอดูครับว่าจะมีการแถลงการร่วมกันได้จริงหรือไม่ในวันนี้นะครับ